ตั๋วคุนหมิงรวดเดียวหมด เราเหลือไม่ถึง สาม ชั่วโมงต้องฝ่าด่านตม.โหดให้ทันรถไฟ จะรอดมั้ย ติดตามนะครับ ร้านกาแฟโจม่า ร้านเดิมสีเหลืองแนวโคโลเนียล เดี๋ยววันนี้กินอาหารเช้านะครับ สิ่งที่น่าสนใจของหลวงพระบางไม่ใช่แค่ตึกเก่า แต่การคือการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติกับงานสถาปัตยกรรม ทุกอย่างถูกออกแบบให้พอดีกันกับภูมิประเทศ
นี่ไงอันนี้เรือนพัก มีเรือนพักเกสต์เฮาส์นะครับ อันนี้ริมแม่โขงเดินไป หาอะไรกินนะครับตอนนี้ ก็จะรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มีรถโบราณสวยๆไว้ส่งคนด้วยนะครับบ้านก็จะเป็นบ้านไทย น่านเลยนะครับแบบล้านนาคล้ายๆกันล้านช้างล้านนา ทางนี้ริมโขงนะครับกำลังจะเดินไป ร้านประชานิยมอาหารเช้ามีพวก ไข่ลวกไข่เจียวแล้วก็ ชาไทยชากาแฟอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันจะมีแม่ค้าขาย สาหร่ายอะไรสาหร่ายแม่โขงมานะครับ กับข้าวซอยนะครับ แล้วก็มี ส้มตำที่นี่ส้มตำที่นี่ก็จะเป็น เส้น หนาๆประมาณนี้นะครับแต่อร่อยนะครับอันนี้อร่อย เส้นหนาๆใส่กะปิ
ร้านอาหารตามสั่งจีน ตัวอักษรจีนสีแดงผสมกับบ้านลาวดั้งเดิม อาหารส่วนมากเป็นเส้นมันเนื้อตุ๋นบะหมี่สมุนไพรนะครับ
มาสามคนครับ จะหาที่นั่งกันนะครับ
อันนี้ขนมปังฝรั่งเศสเรียงกันกับส่วนผสมต่างๆอย่างแตงกวาหมูยอและซอสที่เตรียมไว้นะครับ
ก๋วยจั๊บเฝอข้าวซอยกาแฟโอวัลตินชานม
เนี่ยเมนูอยู่นี่ เนี่ย ถนนจะอยู่ทิศนู่นทิศเหนือ
ไอ้นี่กรุงเทพนะสายกรุงเทพ
เช้าแบบนี้อากาศดีๆริมโขงไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าข้าวต้มร้อนๆสักถ้วย
เนี่ยหันหน้านู้นดิเขา
ไข่ลวกที่ถูกวางมาแบบพอดี ไข่แดงยังสุกไม่เต็มที่ เวลาคลุกลงไปจะเพิ่มความมันให้กับข้าวต้ม ไปจนถึงกระเทียมเจียวที่เพิ่มความหอม อันนี้คล้ายเฝอก๋วยเตี๋ยวมีปาท่องโก๋ร้านนี้อร่อยนะครับ ดูจากคนคนมาเยอะมาก
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเพิ่งมันเผ็ดเผ็ดหรือเปล่า
มันพริก
มีลูกมะพร้าวขายกำลังเดินไปตลาดเช้านะครับ
ตลาดสดนะครับ
มีพวกหนังควายสมุนไพรของป่าขาย
หนังควาย
ใครว่าที่ตอนเราอยู่หอแล้วมันเอาไปย่างเอาไปเอาไปเอาไปอะไร
อันนี้สาหร่ายแม่โขงถั่วนะครับ
ตลาดบ้านกู เมื่อเช้าออกไปอานั่งอยู่ข้างนอก
มีขนมจีน
แม่ค้างามแท้
มีโรงแรมใกล้ตลาดพอดี มีร้านอาหารจีนที่เหมือนกับร้านที่แล้วนะครับ
จริง
อันนี้ผ้าไหมพื้นถิ่น
ไปถ่ายที่ไม่ถ่ายที่
มีขนมเค้กช็อกโกแลตขายนะครับ
นี่ขนม เค้กใบเตย
ของส่วนมากเป็นเหมือนร้านแรก มีของที่ระลึกกระเป๋าลายไหม สุดขอบตลาดเจอถนนวังเก่าหลวงพระบางขายเสื้อผ้าลายไหมนะครับ
看一看，你看出国游是不是？啊，出国游的话，
อันนี้ปลาสดจับจากแม่น้ำโขง มีร้านกาแฟนั่งชิล มีมันเผาข้าวจี่ มีทางสามแยกไปขวาเจอกับผักสดไก่ปลาดุกที่จับขายนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆเตรียมไปสถานีหลวงพระบาง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ว่าไง
แต่ว่ามันจังหวะมันนักท่องเที่ยวมันเยอะพอดี
ใช่ก็ดีก็ดี
โอ้โหคนเต็มเลย
หกเจ็ดสี่สอง
นี่แหละ คนหลวงคนหลวงพระบางอัธยาศัยดีมาแล้วเนี่ยต้องมาอีก
อ่าใช่กูก็คิดอยู่ว่าถ้าไม่เกี่ยวกับสัญถ้าไม่เกี่ยวนึกออกมาพูดถึงนั่งมานั่งกลับก็มันแค่ข้าม
รถไฟเออ ก็ทีแรกเราก็อยากมาแค่อยากนั่งรถไฟแล้วก็ไม่เคยนั่ง
เออ เออก็หมายความอย่างที่บอกกูก็มองภาพว่า ถ้ามึงว่างก็ว่ากันไม่ว่างก็อ่าข้ามมาปุ๊บก็มาตีตั๋วที่เวียงจันทร์นึกออกไหม
เออ
จองตั๋วเรียบร้อยแล้วก็เวียงจันทร์แล้วหาทางไปไหนรถไฟจะไปแท็กซี่ก็ง่ายถูกไหมล่ะ
เออ
ยอมจ่ายตังค์นิดหน่อย
แท็กซี่ก็เยอะแยะ ก็ถ้าถ้าลงตรงนั้นขึ้นแท็กซี่ก็ได้
ใช่
หรือจะไปตรงเต็นท์น่ะเต็นท์นั่นก็มีรถเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็คือ อ่าอ่าเข้าใจ
ก็จะมีเต็นท์เงี้ย
ที่บอกก็เสร็จปุ๊บก็นั่งมันก็มาลงตรงนี้เลยถูกไหมล่ะพูดถึงอ่ะ
เออ
ตรงนี้ก็มาโลมาเลยแล้วก็มา
พอมาโจมานี่
นอนนี่อยู่สักสองมานอนนี่สักสองคืน
ไม่ต้องจองเลยนะ
อ่า
อยู่ร้านก็มามานอนที่สองคืน
อ่ามันก็อย่างที่บอกเราเราไม่ใช่ทัวร์แบบไอ้นี่เราทัวร์แบบพักผ่อน
ที่พักที่เพิกก็เยอะ
มาถึงก็มามาอยู่บ้านเขาเมืองเขาอ่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่นะ
อืมแล้วกูไม่สนใจ เกษียณแล้ว
จีบจีบจีบ
เขาคนที่รู้ทันและคนที่รู้คนที่เกี่ยวข้องเขาก็รู้อยู่แล้วเช่นลูกเมีย
อืม
อย่างเงี้ยไม่โรมมิ่งมาไม่เสียอันนี้ไม่เสียตังค์นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ากูก็ไม่เคยลง
แป๊บนึงนะ ทำอะไรรีบๆเดี๋ยวลืมปิดกระเป๋าเพื่อนด่าอยู่
ออกมาฮอดพี่แล้ว
เดี๋ยว
น้ำประปาพี่แล้ว
ยังไม่ได้แชร์ เดือนหน้า โปรดหันมองดูของด้วยนะครับสัมภาระ
เอ๊ะก่อนเอาเลยมีอะไรหลงเหลือ
ขอบคุณครับ
มีแต่ปลา
เตรียมขึ้นรถไฟเตรียม สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ รอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปบ่อเต็น
สิบห้านาที
สิบห้านาทีรถรถไฟออก
เริ่มจะชักเป็นมืออาชีพขึ้นมาเรื่อย
นู่นนี่ข้างบน ครับ
นี่ไงนี่ไง
บ่อเต็น
เคสิบสอง
นั่นแหละมันขบวนเดียวจากเวียงจันทร์ไปบ่อเต็น สามสิบสี่รถไฟมาเลทนิดนึง
นะสิบสองสามสิบสี่
รถไฟขบวนเก่ากว่าแต่ถูกครับ เป็นรถไฟเบาะแข็งไม่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านใต้เบาะนะครับ
กี่ชั่วโมงนะสองชั่วโมงเหรอ
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸกท่าน เพื่อรักษาความสะอาดภายในตู้รถไฟ ถังขี้เหงื่อแม่นอยู่ทั้งสองฟากของตู้รถไฟ ภายในตู้รถไฟแม่นห้ามบ่ให้ถิ่มขี้เหงื่อชะทราย กรุณาอย่าถิ่มสิ่งของหรือวัตถุใดๆในอ่างล้างหน้าและในชักโครก หลังจากที่ท่านใช้ห้องน้ำแล้ว กรุณากดปุ่มสีเขียวทางด้านข้างเพื่อทำความสะอาดขอ 的旅客，收拾好您的行李物品，做好下车准备。列车到站时，请不要慌忙，等列车停稳后再下车，以免发生危险。Your attention please. The train is arriving at Muang Sai Station. The passenger who will get off the train at Muang Sai Station, please take all your belongings and wait at the departure door.
มีห้องน้ำจีน ห้องน้ำในรถไฟนะครับ มีรถไฟแบบถูกลง
女士们、先生们，现有需要补票的旅客，请到四号车厢、四号车厢找列车工作人员办理补票。谢谢。Ladies and gentlemen, for the passenger who would like 以免发生危险。再次感谢你的乘坐，期待与您的下次相遇。
เดี๋ยวเตรียมลงแล้วนะครับ
全体列车工作人 Ladies and gentlemen, we are now at the
ใหญ่มันขึ้นข้างบนไม่ได้เลย
ถึงบ่อเต็นแล้ว มันจะมีรถรับส่งข้างหน้า
ใช้ ใช้ตั๋วเปล่า
ใช้ตั๋ว ใช้ตั๋วสแกนเหมือนเดิม ถึงบ่อเต็นแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะไปด่านแล้วนะครับ คนเยอะมาก เป็นรถรับส่งสีขาวนะครับ ไปชายแดนจีน เออ
มีเวลา สาม ชั่วโมงก่อนรถไฟฝั่งจีนจะออกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมองหารถแท็กซี่ที่ถูกๆนะครับ
นะ
ใช่แดน
มีเวลารีบเปล่า รอได้เปล่า ฮะ
ไม่ชิมจะไปเที่ยวเลย
ฮะ
จะได้ได้เผื่อเวลาไว้
ไม่รอไม่รอรถอื่นที่มันต้องว่าง
รถแท็กซี่ที่ใหญ่จะแพงกว่าที่ใครรถกอล์ฟ ด่านบ่อเต็น ด่านพรมแดนระหว่างลาวกับจีน จุดสำคัญที่ใครจะมาเดินทางเข้าจีนทางบกต้องผ่านทางนี้นะครับ เชื่อมจากหลวงพระบางไปถึงคุนหมิง ในอดีตบ่อเต็นเคยเป็นเมืองเงียบๆ มีแต่ชาวบ้านไม่กี่คนอาศัยอยู่ แต่มาวันนี้เปลี่ยนไปเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เต็มไปด้วยตึกใหม่และโครงการพัฒนาแบบจีน เคยเป็นเมืองชายแดนที่มีชื่อเสียงเรื่องคาสิโนและเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักพนันจากจีน แต่สุดท้ายถูกปิดไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนเพราะรัฐบาลจีนเข้มงวดเรื่องการพนันมากขึ้น เดินผ่านด่านนี้ไปคือโม่หัน เมืองชายแดนของจีนที่เชื่อมสู่ยูนนาน บรรยากาศสองฝั่งต่างกันชัดเจน
นี่อันนี้ที่กินข้าวชิบกินข้าวตรงนี้
อ่าอ่าเป็นอาหารแบบไหน
อาหารจีน
จีนไทยจีน
ตรงนี้คือช่วงเวลาที่นานที่สุด ตรวจคนเข้าเมืองอาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ
แต่ว่าตอนที่มันต่อที่เป็นสองนาน
โซนนี้คือโซนโรงแรมแบบอพาร์ตเมนต์ร้องคาราโอเกะครับ
มาดีใจไปคิดถึง นกตึก
ข้ามด่านไปเลยใช่ไหม
ข้ามด่านเลย แต่ว่าด่านมันใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง เดินแล้วกัน ถึงหน้าด่านแล้วครับตอนนี้ เราจะข้ามไปจีนกัน
เขียนใบตมขาออกคล้ายขาเข้า ติ๊กนักท่องเที่ยว ด่านขาออกบ่อเต็นนะครับ
ตอนนี้ออกมา จากตมลาวแล้วนะครับ
ขากลับก็ต้องมาแบบนี้อีกดิ
ขากลับมาแบบนี้ เหมือนเมืองใหม่นี่กำลังสร้างเมืองใหม่
ไม่ใช่ด่าน
จิบไถ่ไกลๆ รถเมล์มีอยู่อยู่ตรงโน้น ผ่านด่านมาพอดีนะครับตอนนี้
จำทางหรือเป็นรถอ่าแท็กซี่
มีทั้งรถประจำทางรถแท็กซี่อยู่ข้างหน้าครับ
ประจำทาง how much
เราไม่รีบไม่ใช่เหรอ
ประจำทางเท่าไหร่
ประจำทาง
คนละ
ยังไม่เคยนั่งเลย
โอเคแท็กซี่
ลองนั่งก่อนดิ
แท็กซี่แปดสิบหยวน
ไปทางไม่เคยนั่ง
แปดสิบหยวนทั้งได้ต่อหัว ได้
ใช่ต่อ
ต่อเที่ยว
ไม่รู้ตอนจิบ
ต่อหนึ่งทริป
ตอนมาก็ต่อคนไหม
มาคนเดียวไง
คนเดียวนั่นจะเหมาเลย
ก่อน
นี่ ตอนนี้ผ่านด่านจีนครั้งที่สองแล้วนะครับตอนนี้จะไป คุนหมิงก่อนเลยรอบห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่ง
ได้ได้ได้ ไกลเหรอชิป
สิบกิโลประมาณสิบกิโลจากนี่ไปสถานีโมหาน
ไกลนี่หว่า
แต่จีนแต่ทางนี้น่าจะดีกว่าทางนู้นเพราะว่ามาตรฐานกว่า
แท็กซี่สีฟ้าขาวนะครับ ทะเบียนเป็นสีน้ำเงิน มีอักษรตัวภาษาจีนเขียนว่ายูนนานนะครับ
เดี๋ยวก่อนเลย
จากสถานีแล้วไปไหนต่อ
ก็ก็ไปสถานีดิก็ขึ้นเลย ก็ขึ้นรถก็ถึงเลยดิ
ก็ ถ่ายรูปแถวนั้นก็ได้
ขึ้นรถเลยเหรอ
ไม่ไม่สถานีก็มีเวลารอเวลา
ไม่ ห้าโมงครึ่งขึ้นห้าโมงครึ่ง
รอเวลาถูกไหมพูดถึง มันอยู่ในนั้น
หรือไม่ก็ถ่ายรูปแถวนั้นก็ได้หรือไม่ก็เดินเที่ยว
เขาบอกว่าเราชอบใจกล่องมันพูดได้ทุกภาษา
มันมันดูพาสปอร์ตว่าเป็นคนอะไร
เสียบเข้าไปปั๊บมันก็รู้ละมันก็
มันก็เปลี่ยนเป็นภาษา
เครื่องเครื่องไม่เครื่องที่ว่า
ดูอาคารนี้ครับ หน้าจั่วแบบนี้คล้ายไทยเลยแต่ถูกปรับให้เข้ากับอาคารพาณิชย์ยุคใหม่ อาคารขนาดกว้าง สี่ เมตร มีลูกกรงกันคนตกระเบียงด้วยนะครับ จุดแรกที่สังเกตได้ ป้ายถนนของจีนออกแบบให้ชัดเจน ตัวอักษรใหญ่ สีคอนทราสต์สูงใช้งานง่าย แม้แต่คนที่ไม่อ่านภาษาจีนก็พอเดาได้ว่าไปทางไหน ร้านเน้นแสงให้เด่นแข่งกันเรียกลูกค้านะครับ ตึกใหม่เต็มขึ้นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีถนนฝุ่นจากรถบรรทุกที่เข้าออกด่านนะครับ ยังไม่มีจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เยอะเท่าฝั่งลาว
ได้เลย เริ่มกันเลย
แม้จะเป็นเมืองใหม่ แต่ก็ยังมีดีเทลที่สะท้อนความเป็นจีน เช่นการออกแบบเสาไฟแบบนี้ มีลวดลายแบบดั้งเดิมคล้ายดอกบัว ถ้าบ้านเราก็เสากิมลีนะครับ
มันพูดมากมันระบบมันถามมันนิดเดียวมันตอบซะแบบทุกมุมทุกแง่ทุกมุมรำคาญขอเรื่องใช้
มีคำตอบอาจจะตกใจครับ
อีกสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวอักษรสีแดงที่อยู่บนกำแพงที่ผ่านมาเป็นรูปแบบ Propaganda Text นะครับ เขียนว่าเศรษฐกิจพิเศษโม่หันคุนหมิงนะครับ อาคารแต่งด้วยหน้าจั่วทรงสูงใคร ที่สิบสองปันนานะครับ แล้วก็จะ รอบข้างก็จะมีต้นไม้เยอะๆ เพราะว่าคนจีนจะมีวันปลูกต้นไม้นะครับ
ไปเหมือนกัน
你坐坐坐坐到哪里？昆明。
ยี่ห้อวินเซีย วินเซีย
没事。
จ่ายหยวนหกสิบหยวน ค่าแท็กซี่หกสิบ
นี่คือโรงแรมคืนนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทจีนนะครับ ห้องเป็นยังไง อาบน้ำได้ไหม ที่นอนนุ่มหรือแข็ง เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ